วันนี้เราจะมาทำเค้ก บลูเบอร์รี่กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ตอกไข่สามฟองค่ะ
ค่ะ เคาะ เคาะอีก อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่หน้าเคาะแรง
ตุ้ม
อีกฟองนึงค่ะเคาะเบาๆนะคะแล้วก็เอามือ
ทำไม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมามาเช็ดให้ เคาะเบาๆนี่เนี่ยแล้วก็แหวกเอามือสองมือช่วยกัน เก่งมาก
เราตีไข่สองฟองกับน้ำตาล60 กรัมนะคะ
ค่ะเทเลยค่ะ
เทเบาๆลงไปในนี้ใช่ไหม
เทเลยค่ะ ใช่ค่ะ โอเคน้ำตาลหมดเลยค่ะลูก60 กรัม
ทำไมต้องหมด
หม่าม้าตวงไว้แล้ว60 กรัม เทแล้วก็ตีให้มันเป็นยังไงคะ ตีให้มันเป็นยังไงคะขึ้นอะไร
ให้ฟู
ขึ้นฟูเปิดเครื่อง เดี๋ยวนะคะลูก
มา เสร็จแล้ว
ยังค่ะยังไม่ฟูเลยนะวนไปก่อนวนเป็นวงกลมก่อน จับเนี่ยวนวน ฟูยังคะ
ฟูแล้ว
นะคะ
ให้กับน้ำตาลของเราเราก็ขึ้น ไข่กับน้ำตาลของเรา ขึ้นฟูแล้วนะคะ
เป็นยังไงคะเป็นอย่างนี้นะ